สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom Meeting นะครับ บนระบบ iOS นะครับ หรือเพื่อนๆที่ใช้ iPhone นะครับ ก็แอปพลิเคชัน Zoom Meeting เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างจะใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราไม่สามารถพบปะหรือไปนั่งพูดคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ของ iOS เนี่ยเราต้องเข้าไปที่ App Store นะครับ ตรงนี้เรากดเข้าไปที่ App Store ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า Zoom มันก็จะมีคำว่า Zoom Cloud Meeting เรากดไปที่นี่ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็กดดาวน์โหลด โอเค ในโปรแกรม Zoom Meeting เนี่ยก็คือมันค่อนข้างที่จะมีฟังก์ชันที่ใช้ในการประชุมค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์สไลด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint หรือ Keynote นะครับ แล้วก็สามารถแชร์วิดีโอได้นะครับ แล้วก็ในฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยมันก็สามารถมีลูกเล่นนะครับ เปลี่ยน background หรือใส่ภาพใส่สติกเกอร์อะไรตรงนี้ได้ ซึ่งเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับทำให้การประชุมเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ แล้วก็เรียบร้อย รวมถึงฟังก์ชันในการเปิดปิดไมค์ การยกมือขอพูด แล้วก็สามารถอัดวิดีโอนะครับ เพื่อเก็บไว้สอน เก็บไว้ดู หรือสามารถถ่ายทอดสดไปที่ Facebook ได้หรือ YouTube ได้นะครับ ก็เขาก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ มันทำให้เราสามารถทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องเคลื่อนตัวกันเยอะนะครับอ่าโอเค ตอนนี้มันโหลดอยู่นะครับผม เราก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับตรงนี้อ่าโอเค พอมันโหลดเสร็จแล้ว เราก็กดเปิดได้เลยอ่าพอกดเปิดมาตัวนี้มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับว่าให้เรา join meeting โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่จัด meeting นะครับ ผู้ที่จัดจัดประชุมเนี่ยเขาก็จะส่งลิงก์มาให้เรานะครับผ่าน ไลน์ ส่วนใหญ่จะเป็น ไลน์ นะครับที่เราใช้กันอยู่ เราสามารถกดลิงก์เข้าไปร่วมประชุมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู และมันก็สามารถที่จะคีย์หรือใส่ตัว Meeting ไอ ดี แล้วก็ Password ได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเรามาลองที่วิธีการกดผ่านลิงก์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เราจะทำให้ดูก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับของลิงก์ที่เขาส่งมาให้ ก็จะมีลิงก์ที่เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีตัว Meeting ไอ ดี แล้วก็ Passcode ในกรณีที่เราจะต้องใส่แบบ manual เนาะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาลองที่ลิงก์ก่อน แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ ในระบบ iOS เนี่ยก็คือมันจะขึ้นหน้าประมาณนี้ เราต้องกดที่สี่เหลี่ยมที่มีลูกศรชี้ด้านบนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าเปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นกดเลย โอเค อ่า ตรงนี้มันขึ้นมาเราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้เลยตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมวงเล็บ โค้ชแอมมี่ไว้ก่อนนะ เพราะว่านี้เราจะสอนการเข้า Breakout Room ด้วย ซึ่งตรงนี้มันจะสัมพันธ์กัน ตรงนี้เสร็จแล้วกด continue ได้เลยนะครับ อ่า มันจะถามว่ามีต้องการที่จะเข้าถึงกล้อง เราต้องอนุญาตนะ เพราะว่าถ้าเราไม่อนุญาตเราไม่สามารถจะเปิดกล้องในการพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ เราสามารถเลือก Join with video ก็คือเข้าไปแล้วก็เปิดกล้องเลย หรือถ้าเราไม่สะดวกจริงๆเนี่ยเราก็เลือก Join without video ได้นะครับ แต่อันเนี้ยเราต้องการ Join ด้วยวิดีโอ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้เรื่องของการแจ้งเตือนเราก็กดอนุญาตไปเลย อันนี้ก็สำคัญนะครับ ก็คือ Zoom ต้องการเข้าถึงไมโครโฟนของเรานะครับ มันจะต้องอนุญาตให้ Zoom เนี่ยเข้าถึงไมโครโฟน เพื่อเราจะสามารถใช้ไมโครโฟนพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ในห้องประชุม โอเค เราก็กดตกลง ทีนี้ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะบางทีคนที่จัดประชุมเนี่ยเขาอาจจะตั้งตัวกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก่อนที่เขาจะจะให้เราเข้าไปในห้องประชุม เราต้องรอให้เขากดอนุมัติ หลังจากที่เขากดอนุมัติแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าไปในห้องประชุมโดยอัตโนมัติเหมือนกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว ทีนี้อีกอันหนึ่งที่มันค่อนข้างจะสำคัญเนี่ยก็คือเหมือนว่าถ้าเราต้องการที่จะได้ยินเพื่อนๆที่เข้าร่วมประชุมเนี่ย เราต้องเอ่อกด Join Audio นะครับ โดยการเลือกที่ Wi-Fi or Cellular Data นะครับ เราต้องกดตรงนี้ ถ้าเรากด No Audio เนี่ย มันจะไม่ขึ้นรูปไมค์มาให้เรานะครับ เราจะไม่สามารถพูดหรือได้ยินเสียงเพื่อนๆในห้องประชุมได้ เราต้องกด Wi-Fi or Cellular Data ตรงนี้นะครับ โอเค พอกดไปแล้วปุ๊บ อ่า เราก็อย่าลืมปิดไมค์นะครับ แต่ว่ากล้องเนี่ยอยากให้เปิดไว้ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเป็นมารยาทในการประชุมนะครับ ใครๆก็อยากเห็นหน้าเรานะครับ ก็เปิดกล้องปิดไมค์นะครับ ส่วนฟังก์ชันที่อยู่ในตรงเนี้ย ในกรณีที่เราอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆ เราก็สามารถกดไปที่แชทได้นะครับ กด say hi ตรงนี้ได้นะครับ ก็ก็พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ สวัสดี ครับ บอลครับ ตรงนี้ก็สามารถกดแชทคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ โอเค ตรงนี้แล้วก็มีอะไรอีก ถ้าเราอยากจะอยากจะพูด เราจะพูดนะครับ เราก็สามารถกดยกมือตรงนี้ได้นะครับ ยกมือนะครับเหมือนเรายกมือตรงนี้ ถ้าทาง ผู้จัดประชุมเขาอนุญาตให้เราพูดเราก็สามารถเปิดไมค์ ถ้าตรงนี้มันไม่มีขีด ค่าตรงนี้นะครับ มันก็แสดงว่าเปิดไมค์พูดได้ ถ้ามันขึ้นค่าอย่างนี้ก็คือเราปิดไมค์แล้ว วิดีโอก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้ตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับ หรือใครที่สะดวก ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ คือ tap to speak เนี่ย มันก็จะเป็นการป้องกัน เวลาเราพูดเสร็จปุ๊บ เราก็กด ตรงนี้อ่ามันก็ป้องกันการการลืม แล้วก็ไม่เป็นการรบกวนเพื่อนๆในห้องประชุมด้วย นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถ เอามือลงได้ เราสามารถกด หัวใจให้เพื่อนๆ สามารถปรบมือนะครับ แล้วก็สามารถกดเยี่ยมตรงนี้นะครับ ก็มีเยอะ เห็นไหมครับ ก็ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ส่วนเพื่อนๆที่ ใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะให้เปลี่ยน background ได้ แต่ของผมตัวนี้มันเป็นรุ่นเก่าแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าก็คืออยากให้กดฟังก์ชันนี้นะ Touch up my appearance มันจะทำให้หน้าเราใน Zoom เนี่ยดู เนียนแล้วก็ สวยหล่อขึ้นมากันอีกนิดนึงนะครับ ก็เปิดตรงนี้ได้ ทีนี้ในกรณีที่ทาง ผู้ จัดประชุมเนี่ยเขาเชิญเราเข้า breakout room นะครับเดี๋ยวผมลองกดดูตรงนี้ เขาเชิญเราเข้ามันจะขึ้น หน้าตาแบบไหนนะครับ นี่มันก็จะขึ้นให้เรากด join breakout room นะครับ ถ้าเรากด not now เนี่ยก็คือมันจะไม่เข้า นะครับ แล้วก็กด join ในกรณีที่แบบว่ามีการพูดคุยกันนะครับ อันนี้มันถามว่า Zoom กับ Siri ต้องการใช้ร่วมกันไหมเราใช้ได้นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือเราเข้าไปในห้อง breakout room แล้วก็คือมันเป็นการพูด พูดคุยแลกเปลี่ยนในระหว่างกลุ่มนะครับ สมมติว่าเราอยู่ใต้สายงานโค้ชเอมมี่เนี่ยเราก็เข้าไปอยู่ใน กลุ่มของโค้ชเอมมี่นะครับ หลังจากนั้นถ้าเขาปิด ห้องเนี่ยก็คือโดยปกติเนี่ยเราสามารถกดคำว่า leave now ได้เลย หรือถ้าเราไม่ได้กดเนี่ยก็คือภายใน หกสิบ หกสิบ วินาทีเนี่ยมันก็จะ ออกอัตโนมัตินะครับ เราก็กด leave now ได้เลย โอเค ถ้าเราต้องการออกจากการประชุมเราก็กดคำว่า leave ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดงๆ กด leave แล้วก็กด leave meeting ได้เลย โอเคครับ ก็นี้เป็นการเข้าประชุมผ่านลิงก์ Zoom นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าโดยวิธีการ manual เนาะหรือเราสามารถใส่ตัว meeting ไอ ดี แล้วก็ passcode นะครับที่เขาให้มาได้ในกรณีที่เราไม่สามารถเข้าผ่านลิงก์ได้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับแล้วก็กด join meeting นะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมากด join meeting แล้วก็ใส่ passcode pass เอ่อ meeting ไอ ดี เข้าไปนะครับผม ห้า สาม สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ เก้าโอเคแล้วก็กด join ได้เลยอ่าถ้าพอเรากดจอยไปแล้วมันก็จะให้เราใส่ตัว meeting passcode นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ได้เลยที่เราจดไว้นะครับ M Z L อันนี้เป็น L ใหญ่เนาะ A หก H ไอตัว passcode เนี่ยก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถตั้งใหม่ได้นะครับ แล้วแต่ผู้จัดประชุมเลย โดยปกติมันจะมันก็จะ create อัตโนมัติ คือมันจะตั้งให้ให้ให้โดยอัตโนมัติ แต่ว่าเราก็สามารถเปลี่ยนได้ให้มันง่ายๆได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็กด join with video ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเหมือนเดิมเลย แต่เพียงแต่ว่าเราเราเข้ามาโดยวิธีการ manual วิธีการใส่ใส่ใส่ meeting ไอ ดี เนาะ แล้วก็ใส่ตัว password แบบแบบ manual เข้ามานะครับมันก็จะเข้ามาเหมือนกัน เข้ามาในห้องประชุมได้เหมือนกัน ตัวนี้มันก็จะให้เรากด Wi-Fi or Cellular Data เหมือนเดิม แล้วก็กด Wi-Fi Cellular Data โอเคเนี่ยกดปิดใหม่นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าวิธีการในการเข้าร่วมประชุมเนี่ย มันจะคนละวิธีกันเท่านั้นเองนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom Meeting บนโทรศัพท์มือถือในระบบ iOS นะครับ ส่วน Android เดี๋ยวจะทำให้นะครับในคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเราออกจากการประชุมที่โทรศัพท์โอเคโอเค ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ